สวัสดีครับน้านานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับ ตอต๋อง fishing นะครับผม วันนี้ก็มาที่หมายอ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก็จะให้มาดูที่หมายนะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นสันอ่างนะครับ ผมก็จะนั่งตรงสันอ่าง นี่คือหมายนะครับ ปลาก็มาเล่นน้ำกันเต็มเลยนะครับผม โอเคครับ ผมขอไปเตรียมอุปกรณ์กันนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะวันนี้ก็จะตกเป็นระยะ สามจุดเก้า นะครับผมก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ขอสั้นแตะนะครับ ก็ลงไปได้ สอง สามเหยื่อแล้วนะครับ ก็ต้องรอปลาเข้านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้นานาดูอีกทีนะครับผม โอเคครับนานาตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็มีฝนตกลงมานะครับ ปลาก็ยังไม่เข้านะครับผมไม่มีอาการเลยสักนิดนะครับ ต้องรอลุ้นตอนเย็นอีกทีนะครับผม โอเคครับ นี่นะครับ โดนนะครับผมเหยื่อสด ชะโดนะครับ ยอมแล้วครับเชิดหัว เข้าสู่ ออกแล้วออกแล้ว โอ้เรียบร้อยครับผม อืม สุดยอดครับ เดี๋ยวขอ เอาเบ็ดออกก่อนนะครับ นี่ครับปลดล็อกชะโดอ่างห้วยบกนะครับผม แต่ผลงานหลิวยังไม่มานะครับ อันนี้น่าจะมี เจ็ดแปดน่าจะได้อยู่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ โอเคครับนานาครับผมตอนนี้ก็ ฝนตกปล่อยๆอีกแล้วนะครับผม ก็บ่ายสองครึ่งจะบ่ายสามนะครับก็ต้องรอลุ้นตอนเย็นกันอีกทีนะครับว่าปลา จะเข้ากินชิงหลิวเราหรือเปล่านะครับผม ก็จะมีสปิวทิชชู่อีกอันหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ขอกิน มาม่าก่อนนะครับผมปลาไม่กินคนกินก่อนดีกว่าครับ โอเคครับผมเรามาลุ้นตอนเย็นกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นนะครับนานา ก็ยังชิงหลิวก็ยังไม่ได้ตัวนะครับ อาการก็ยังเงียบๆครับแต่ตอนนี้ผมย้ายมาอยู่แถวๆอีกฝั่งของสันอ่างนะครับ ตอนเช้าอยู่แถวๆตรงกลางนะครับตอนนี้ก็ มาอยู่แถวแถวๆหัว หัวสันอ่างนะครับตอนนี้ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับ โอเคครับผม ก็โอเคครับนะนะตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับผม ก็จบไปอีกทริปหนึ่ง อ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับผม ก็มีผลงานก็เป็นปลาชะโดหนึ่งตัวนะครับส่วน ชิงหลิวไม่เข้าเลยครับผม น่าจะเป็นที่อากาศนะครับ อากาศมันเปลี่ยนเร็วนะครับปลาก็เลยไม่เข้ากินนะครับผมก็เงียบๆกันเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ เรามาลุ้นทริปหน้าครับว่าจะไปไหนกัน ก็ขอบคุณครับผม